วันนี้เราจะมาบอกข้อดีของบัวโพลีนะครับ ว่าคุณสมบัติเขาเป็นยังไง ประโยชน์ของเขายังไง ข้อดีของเขายังไง
บัวโพลีนะครับ เป็นวัสดุตกแต่งที่นิยมใช้ในงานตกแต่งภายใน โดยเฉพาะงานบัวพื้น บัวฝ้า บัวเชิงผนัง คิ้วบัวตกแต่ง ข้อดีของบัวโพลี หนึ่ง น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้โครงสร้างรับน้ำหนักเยอะ ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานในการติดตั้ง สอง ไม่บวมน้ำ ไม่ผุ ไม่เป็นเชื้อรา ทนความชื้นได้ดีมาก เหมาะกับห้องน้ำ ห้องครัว พื้นที่ใกล้แหล่งน้ำ สาม ปลวกไม่กิน เพราะไม่ได้ผลิตจากไม้จริง จึงปลอดภัยจากแมลง สี่ ผิวเรียบ สามารถทำสีได้หลากหลาย พ่นสีได้ทั้งแบบด้านหรือเงา ทาสีให้เหมือนไม้จริง หรือสีโมเดิร์นตามสไตล์ ห้า ลวดลายชัดเจน ดูหรูหรา มีแบบให้เลือกทั้งคลาสสิก โมเดิร์น หรูหรา ใช้เพิ่มความน่าสนใจให้ผนังหรือฝ้าเพดานได้มาก หก ไม่หดตัวหรือขยายตัวมาก เมื่อเทียบกับไม้จริงหรือไม้ เอ็ม ดี เอฟ จึงมีความคงตัวสูง เจ็ด ปลอดภัยไม่ปล่อยสารอันตราย วัสดุคุณภาพสูงไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ตกค้าง ประโยชน์การใช้งาน ใช้เป็นบัวพื้น บัวผนัง บัวฝ้า คิ้วตกแต่งกรอบผนัง เพิ่มความหรูหราและมิติให้กับห้อง เหมาะกับบ้าน โรงแรม ร้านค้า โชว์รูม คอนโด ถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับไม้เฟอร์นิเจอร์ ออกแบบตกแต่งภายใน รับเหมาก่อสร้างก็สามารถติดต่อพี่ตั้มมาได้เลยนะครับ ที่ตั้มโรงไม้ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณครับ